สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ซักผ้าหยอดเหรียญของเรานั่นเองนะคะ เป็นกิจการใหม่ของเรานะคะเอ่อโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับเปิดร้านใหม่นะคะ เพียงลูกค้านะคะ มาซักผ้าหยอดเหรียญของเรานะคะ เพียงถ่ายรูปหรือทำคลิปสั้นนะคะลงนะคะ และติดแฮชแท็กว่าร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเรานะคะ ก็สามารถนำคลิปนะคะหลักฐานในการโพสต์นะคะ ไปรับน้ำฟรีนะคะ ที่จิ้นคาเฟ่ของเรานั่นเองนะคะ นี่นะคะเราก็ไปที่ซักผ้าหยอดเหรียญมานะคะ เราจะเอาคลิปนี้นะคะ ไปแลกน้ำฟรีกันนะคะหนึ่งแก้วเลย นี่นะคะก็คือร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเรานะคะ เป็น coffee นะคะพี่คะหนูเอาคลิปมาให้พี่ดูอะค่ะว่าเมื่อวานนี้หนูไปซักผ้าหยอดเหรียญมาเนี่ยนะคะ ก็ทำเป็นคลิปสั้นมานะคะ แล้วก็ติดแฮชแท็กร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์นะคะ จะมารับน้ำฟรีได้ที่นี่เลยใช่ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวทำให้นะคะขอบคุณมากนะคะที่ใช้บริการซักผ้าหยอดเหรียญ
โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะนี่นะคะก็เป็นวิธีง่าย ๆเลยนะคะ เพียงลูกค้านะคะนำคลิปสั้นหรือเป็นรูปภาพนะคะ มาที่ร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเรานะคะ ก็สามารถมารับน้ำฟรีได้เลยนะคะ ที่จิ้นคอฟเฟ่ของเรานะคะ นี่นะคะพี่เขากำลังทำอยู่ นี่นะคะได้น้ำฟรีมาแล้วนี่นะคะก็ขอฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็เน้นย้ำกับโปรโมชั่นดีๆ กับการเปิดกิจการใหม่ของเรานั่นเองนะคะ ในซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ เพียงลูกค้านะคะ เข้ามาซักผ้า แล้วก็ติดแฮชแท็กถ่ายคลิปก็ได้ หรือจะโพสต์ภาพก็ได้นะคะ ติดแฮชแท็กร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเรานะคะ ก็สามารถรับคูปองรับน้ำฟรีได้เลยนะคะ ที่ร้านจิ้นโฮมเซ็นเตอร์ของเรานะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ